สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนผม watcharin DIY ครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมวิธีการเก็บเศษกระเบื้องนะครับ เมื่อเราได้ทำการปูกระเบื้องแกรนิโต้หรือกระเบื้องอื่นใดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในตำแหน่งที่เราจะต้องทำการเก็บก่อนนั้น จะอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ ผม watcharin DIY และทีมงาน watcharin DIY ก็จะทำการสาธิตปฏิบัติให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนเพื่อนครับสำหรับการเก็บเศษกระเบื้องนั้นนะครับสำหรับภายในอาคารนั้นก็จะมีลักษณะของเศษกระเบื้องอยู่ใน2ตำแหน่งหลักนะครับครับสำหรับตำแหน่งนี้แล้วนะครับ กระเบื้องก็จะเป็นมุมฉาก กับ ผนังของบ้านนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับครับสำหรับลักษณะแบบนี้จะเรียกว่า ผนังมุมนอกนะครับครับ แล้วก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆรับชมนะครับ ครับสำหรับมุมนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็น มุมในนะครับสำหรับกระเบื้องมุมในนี้ก็สามารถที่จะทำการเก็บเศษได้นะครับ แต่ไม่จำเป็นจะต้อง เก็บเลยนะครับ ส่วนที่จำเป็นที่จะต้องทำการเก็บก่อนนั้นก็จะเป็นกระเบื้องมุมในนะครับ ซึ่งมุมในนั้น ก็จะเป็นลักษณะเป็นมุมฉากแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่ากระเบื้องนั้นก็จะทำการตัดให้เป็นรูปมุมฉากนะครับ แล้วก็จะทำการปูลงไปบนพื้นปูนเก่านี้นะครับ เมื่อเราปูลงไปนั้นตำแหน่งของกระเบื้องก็จะส่งผลทั้งสองแนวนะครับ คือแนวด้านนี้ด้วยนะครับ ครับฉะนั้นแล้ว เมื่อเราทำการปูมาจาก ในตำแหน่งที่ไม่เป็นมุมฉากนั้นไล่เข้ามาเจอในมุมนี้แล้วทำให้กระเบื้องของเรานั้นนะครับเมื่อเราปูแล้วจะ ไม่ เสมอกันได้ กับอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับฉะนั้นแล้ว ก็ สมควรในการที่จะทำการปูกระเบื้องนะครับ ในตำแหน่งของมุมนอกนี้เสียก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการปูเศษ ต่อไปทางด้านขวามือและด้านซ้ายมือนะครับ จนได้กระเบื้องที่ มีความเสมอ กันดีทั้งสองด้านนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนครับต่อไปผมก็จะทำการวัดเลยนะครับครับก็จะวัดหาตำแหน่งของที่เราจะทำการตัดนะครับ ก็จะวัดทาง มุมด้านขวามือนี้ก่อนนะครับครับก็จะได้14เซนครึ่งนะครับ4เซนครึ่งนี้ก็อาจจะทำการตัดอยู่ที่14เซนนะครับ เพราะว่าจะไว้เนื้อที่สักประมาณครึ่งเซนนะครับ เพื่อที่จะให้ กระเบื้องนั้นนะครับขยายตัวได้นะครับ ก็ 14 เซนนะครับทำการขีด mark ไว้ในตำแหน่งนี้นะครับสำหรับมุมนี้แล้วนะครับ เมื่อวัดได้ 14 เซนครึ่งเช่นกันก็ทำการขีด mark ไว้นะครับ ก็โดยประมาณนะครับทางนี้21 เซนครึ่งนะครับ ครับ ทางนี้ 21 เซนครึ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับก็จะวัดมาในตำแหน่งของ14 เซนพอดีนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้าน 14 เซนเท่ากันแล้วนะครับก็ใช้เศษกระเบื้องนะครับ เป็นไม้บรรทัดเลยนะครับตรงนี้นะครับ ทำการขีดทาบเลยแบบนี้นะครับ ครับเมื่อได้แล้วทำการขีดออกไปนะครับ ครับก็จะมีเส้นอยู่นะครับ ครับต่อไปก็ทำการวัดอีกมุมหนึ่งนะครับมุมนี้ระหว่างตัวนี้นะครับ ครับก็จะได้ 11 เซนครึ่งนะครับ ก็ทำการขีดวัดไว้นะครับ 21 เซนครึ่งนะครับเพื่อนๆครับขออภัยแล้วก็ทำการขีดวัดไว้ย่นไว้อีกครึ่งเซนนะครับ ก็เหลือ 21 เซนนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ครับต่อไปก็อีกด้านนะครับ ครับก็ได้ 21 เซนครึ่งเช่นกันนะครับ ก็ทำการขีดทางด้านนี้ไว้นะครับสำหรับวิธีการวัดนะครับ ก็จะเอา 21 เซนนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็ทำการ ทาบด้วย เศษกระเบื้องนะครับ ที่เป็นแนวตรงอย่างนี้นะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วทำการขีด เส้นไว้นะครับ ส่วนที่ไม่เอาก็ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะพาไปทำการใช้ลูกหมูตัดนะครับ ออกมาเพื่อที่จะนำมาปูกระเบื้องในตำแหน่งของมุมนอกนี้เลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับตัวครับเมื่อได้ทำการตัดกระเบื้องมาตามรูปที่ต้องการแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทำการใส่ปูนขุยหนูเลยนะครับ ครับก็จะใส่ในตำแหน่งนี้เลยนะครับสำหรับการเก็บเศษกระเบื้องนะครับ ครับเทลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเกลี่ยทีหลังนะครับตัวนี้ โดยประมาณนะครับ เมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วก็ทำการปรับระดับ ของปูนขุยหนูกันเลยนะครับ ครับสำหรับพื้นปูนนั้นก็ได้ราดน้ำจนชุ่มแล้วนะครับ ครับสำหรับปูนขุยหนูนี้นะครับก็จะให้อยู่ เหนือของกระเบื้องขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้านบนนะครับคือส่วนของใต้กระเบื้องนะครับ เพื่อที่จะได้รับการบดอัดเพื่อกระเบื้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ยุบตัวนะครับ ก็ให้ต่ำกว่านิดหนึ่งนะครับสำหรับปูน ขุยหนูนี้นะครับ ครับก็จะทำลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนไหนที่ต่ำก็ให้ปรับแต่งไปเลยนะครับตัวนี้ ปรับแต่งไปนะครับ คิดว่าตรงไหนต่ำก็ปรับแต่งลงไปได้นะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะ ที่ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ ไม่ต้องกดนะครับสำหรับปูนตัวนี้นะครับ ใส่แบบหลวมๆนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้ตามต้องการแล้วนะครับก็ให้เอาชิ้นงานของเราลงไปทำการ ใส่เข้าไปเลยนะครับในตำแหน่งที่ได้ทำการ ตัดเอาไว้แล้วนะครับส่วนผนังนี้ก็จะห่างอยู่ประมาณครึ่งเซนนะครับเพื่อที่ให้กระเบื้องได้ขยายตัวนะครับจะไม่เกิดการระเบิดในภายหลังนะครับของกระเบื้องนะครับ ครับก็เคาะลงไปนะครับ ให้สัมผัสดูนะครับให้กระเบื้องเศษตัวนี้ต่ำกว่านะครับต่ำกว่ากระเบื้องส่วนที่ได้ปูไว้แล้วนั้นนะครับเพื่อที่ ต่อไปจะใส่ปูนกาวแล้วเราได้กดกระแทกเข้าไปแล้วก็จะ เสมอกันระหว่างกระเบื้องแผ่นเศษกับแผ่นที่เราได้ปูไว้แล้ว ในข้างต้นนะครับ ครับสำหรับให้ดูทั้งสองด้านนะครับ ครับเมื่อเป็นลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วนะครับต่ำกว่าทุกตำแหน่งแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้รื้อกระเบื้องขึ้นมาเลยนะครับเพื่อที่ทำการทากาว ซีเมนต์ต่อไปนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเอาปูน กาวซีเมนต์ใส่เลยนะครับปาดไปให้ทั่วๆนะครับ ครับส่วนที่หยดย้อยนั้นเก็บด้วยนะครับ เก็บไปเรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับใส่ให้ทั่วนะครับ เมื่อทั่วแล้วก็ จะใช้เกรียงหวีนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องมือในการใช้งานนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะ ทากาวปูนกาวไปเรียบร้อยแล้วก็ใช้เกรียงหวีปาดออกไปนะครับครับก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ ครับต่อไปก็ทำการทำความสะอาด ริมของกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับ ครับทุกๆด้านนะครับตัวนี้ทำความสะอาดออกไปนะครับ ครับต่อไปเมื่อได้ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะ นำไปทำการปูทับในตำแหน่งที่ได้ทำการ รองปูนขุยหนูซึ่งบดอัดไว้แล้วนั้นนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับสำหรับลักษณะของปูนขุยหนูเมื่อบดอัดแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับครับขั้นตอนต่อไปก็ได้ทำการทากาวซีเมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะทำการปูเลยนะครับ ครับผมครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ นำลงไปวางในตำแหน่งที่ได้ทำการ เตรียมไว้นะครับสำหรับหน้างานนะครับครับเมื่อเราใส่เข้าไปแล้วนะครับก็จะมีลักษณะกระเบื้องตัวนี้นะครับก็จะสูงกว่านะครับ ครับทำความสะอาดก่อนนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับ ครับก็ตัวใหม่นี้ก็จะสูงกว่าตัวเก่าอยู่นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ นายช่างนิคมมาถ่ายทั้งเข้ามุมนี้เลยให้เพื่อนๆได้รับชมเลย โอเคนะครับต่อไปก็ทำการเคาะบดลงไปนะครับ ใช้มือสัมผัสนะครับ ครับต่อไปเมื่อเราเคาะได้ความสม่ำเสมอกันทุกด้านแล้วนะครับสำหรับด้านนี้ก็เสมอกับกระเบื้องเก่าที่ได้ทำการปูเอาไว้นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับทางขวามือผมนี่ก็ตัวนี้ยังสูงกว่านิดหนึ่งนะครับก็ทำการเคาะลงไปนะครับ ครับก็ปรับระดับนะครับครับ เมื่อเสมอกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มาเช็คด้านนี้อีกนะครับ ครับแสดงว่า มุมนี้ยังสูงอีกนิดนะครับเคาะลงไปหน่อยนะครับตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับต่อไปก็ขยายร่องนิดหนึ่งนะครับ ครับก็จะให้ ร่องกระเบื้องมีเท่าๆกันแบบนี้นะครับครับสำหรับลักษณะการปูเศษกระเบื้องนั้นนะครับ ก็เป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับต่อไปก็จะทำการปูเศษกระเบื้อง ในแนวทางซ้ายมือผมต่อไปเลยนะครับแล้วก็จะปูทางขวามือได้ไปเรื่อยๆจนแล้วเสร็จนะครับเพื่อนๆครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม watcharin DIY ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขมากๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปนะครับเพื่อนเพื่อนครับ